อุ้ยพี่เกมไปทำ
เดี๋ยววันนี้นะ เราจะมาป้ายยาจนกว่าจะซื้อ รอดูกันว่าคุณเพชรอะเขาจะตกหลุมพรางเราไหม
<chuckles>
เคยเจอปัญหาปะ
ปัญหาอะไร
ไม่ได้เอา power bank ไป
เออ
แล้วถามเพื่อน ไม่มีใครมีสาย Lightning เลย
อ่า
เรามีของมาเสนอฮะ
อุ้ยคือคือมันเป็น Type C ที่สามารถต่อหัวได้
เป็น Lightning ก็ได้ เป็น ยู เอส บี เอก็ได้
อ่า
ชาร์จคอมได้ ยาว หนึ่งจุดสอง เมตร มีสายเก็บให้ด้วย
อ๋ออันนี้คือให้เหรอ
ไม่
<giggles> หลักๆก็คือใช้ชาร์จ power bank อย่างนี้เหรอ
ใช้ชาร์จคอมได้เลย
ชาร์จคอมได้เลย
ใช่ ใช้ชาร์จ MacBook Pro ได้เลย ชาร์จได้สูงสุด สองร้อยสี่สิบ วัตต์ มีตัวคุมความร้อนด้วย ชาร์จเร็วได้ รองรับชาร์จเร็วทั้ง iPhone ทั้ง Android Samsung อะไรอย่างเงี้ย
เพชรอะอยากเสียบกับ external อะ
ตัวนี้เป็น Data Transfer ได้
ซึ่งตัวนี้ก็ใช้ได้
ความเร็วอาจจะไม่ได้เท่าตัวท็อปๆ แต่มัน สี่ร้อยแปดสิบ เมกต่อวินาที ก็ถือว่าเร็วประมาณหนึ่ง
เท่าไหร่คะอันนี้
ให้ถ่าย
อุ้ยพี่เกมไปทำ
ไม่หลุด ไม่หลุด มันเกี่ยวใหม่ได้ ให้ถ่าย
ห้าร้อย
ไม่ถึง
สองร้อยสี่สิบ
ไม่ถึง
สองร้อยยี่สิบ
ไม่ถึง
ร้อยห้าสิบ
น้อยไป
ร้อยเก้าเก้า
ใกล้เคียงแหละ ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่น แต่ก็คือไม่เกิน สองร้อย
อุ้ยจริงปะเนี่ย
จริงฮะ
อยากเอาไปลองใช้กับ external เลยจริงๆ
จะบอกว่าไอ้ตรงเนี้ย มันก็จะแบบ เนี่ย ถ้าเกิดเราดึงแรงๆ มันจะหลุดแบบนี้ใช่ป่ะ แต่ว่าจริงๆ มันเป็นแค่ตัวเกี่ยว เราก็เกี่ยวมันกลับเฉยๆ แค่นี้เอง มันก็ติดเหมือนเดิมแหละ
แล้วมันใช้ได้จริงเหรอ มันเหมือนแค่แค่คุมไว้เฉยๆเนี่ยนะ
งั้นลองดู เอามือถือมาฮะ เรามี power bank มาให้เรียบร้อย
เขาพร้อมที่จะขายสุดๆทุกคน ติดด้วย วันนี้พี่เกมใจดีมากเลยนะคะ ให้สายพร้อม power bank กลับบ้านด้วย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาขาย <laughs> ซื้อไหมฮะ
น่าสนใจ อุ้ยคือไม่เกินสองร้อยเพชรไปหาอันอื่นเป็นพันเลย
ของ Tranyoo ตัวนี้คือแบบไม่เกิน สองร้อย คือเพิ่งได้มาแล้วก็แบบว่าจากที่ต้องพกสายเยอะๆ เหลือตัวเดียวพอ everyday life แบบสบายๆ สายยาว หนึ่งจุดสอง เมตร ก็เพียงพอจะแบบชาร์จกับอะไรที่ไม่ยาวมาก ป้ายยาสำเร็จไหม
สำเร็จค่ะ เดี๋ยวรอพี่เกมเผลอไม่ซื้อหรอกขโมยอันนี้แหละ